คำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ตัวเลขที่ได้มาจากการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ ไม่มีการทราบล่วงหน้าว่าผลรางวัลจะออกเลขอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณครับ สำหรับภาพแรกนี้จะเป็นเลขดับบนของทางแอดพิมมี่นะครับ สถิติย้อนหลังที่ผ่านมา หก งวด ดับอยู่ทุกงวดนะครับ ยังไม่หลุด ในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม หกเจ็ด นะครับ ทางแอดพิมมี่ให้เลขดับบนเป็นเลข สาม นะครับ ผลออก หนึ่งหนึ่งหก เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ วันที่ สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด นะครับ ทางแอดพิมมี่ให้เลขดับบนเป็นเลข สอง นะครับ ผลออก หกเก้าศูนย์ เท่ากับดับผ่านนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ งวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่จะถึงนี้ ทางแอดพิมมี่ให้เลขดับบนทุกหลักเป็นเลข ห้า นะครับ เราก็มาตามลุ้นกันต่อนะครับ ว่าจะดับอยู่หรือไม่อยู่นะครับ ภาพต่อมาจะเป็นเลขดับบนของทางแอด Silver Moon นะครับ สถิติที่ผ่านมา สาม งวดหลังสุดยังไม่หลุดนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน ให้เลขดับบนเป็นเลข สาม นะครับ ผลออก ห้าเก้าแปด เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม ให้เลขดับบนเป็นเลข สี่ นะครับ ผลออก หนึ่งหนึ่งหก เท่ากับดับผ่านนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับ ให้เลขดับบนเป็นเลข แปด นะครับ ผลออก หกเก้าศูนย์ นะครับ เท่ากับดับผ่านนะครับ ส่วนในงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ ทาง S Silver Moon ให้เลขดับบนเป็นเลข เจ็ด นะครับ เราก็มาตามลุ้นกันต่อนะครับ ว่าจะดับผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ภาพต่อมาจะเป็นเลขดับบนของทางแอดยาทิพย์นะครับ สถิติที่ผ่านมา สี่ งวดหลุดไป หนึ่ง งวดนะครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน หกเจ็ด นะครับ ให้เลขดับบนเป็นเลข สาม ผลออก สี่แปดหนึ่ง เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกเจ็ด นะครับ ให้เลขดับบนเป็นเลข หก ผลออก ห้าเก้าแปด เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม ให้เลขดับบนเป็นเลข หนึ่ง ผลออก หนึ่งหนึ่งหก เท่ากับหลุดนะครับ งวดนี้ดับไม่ผ่าน สำหรับในงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม ให้เลขดับบนเป็นเลข หนึ่ง นะครับ ผลออก หกเก้าศูนย์ เท่ากับดับผ่านนะครับ ส่วนในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่จะถึงนี้ ทางแอดยาทิพย์ให้เลขดับบนเป็นเลขแปดนะครับ เราก็มาตามลุ้นกันนะครับว่าจะดับผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ภาพต่อมาจะเป็นเลขดับหลักร้อยของทางแอดสายลมเหนือนะครับ สถิติที่ผ่านมา สาม งวดยังไม่หลุดนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน ให้เลขแปดเป็นเลขดับหลักร้อยบนนะครับ ผลออก ห้าเก้าแปด เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม ให้เลขสี่เป็นเลขดับหลักร้อยบนนะครับ ผลออก หนึ่งหนึ่งหก เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม ให้เลขเก้าเป็นเลขดับหลักร้อยบนนะครับ ผลออก หกเก้าศูนย์ เท่ากับดับผ่านนะครับ ส่วนในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่จะถึงนี้ ทางแอดสายลมเหนือให้เลขเจ็ดนะครับ เป็นเลขดับหลักร้อยบนนะครับ เราก็มาตามดูกันนะครับว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าดูจากรูปจากสถิติที่ผ่านมาที่ทางแอดสายลมเหนือได้ใช้สูตรรันโปรแกรมนะครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า งวด จะหลุดไปแค่ หนึ่ง งวดเองนะครับสำหรับเลขดับหลักร้อยของทางแอดสายลมเหนือ ส่วนที่ทางแอดมินเก็บสถิติมาเนี่ยจะมีแค่ สาม งวดนะครับที่เก็บสถิติมาได้ ก็มาตามดูกันต่อนะครับว่าจะดับผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ภาพต่อมาจะเป็นเลขดับหลักร้อยบนของทางแอดอินทรเทวนครนะครับ สถิติที่ผ่านมา แปด งวดยังไม่หลุดนะครับ ในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม หกเจ็ด นะครับ ทางแอดอินทรเทวนครให้เลข แปด กับ หก เป็นเลขดับหลักร้อยบนนะครับ ผลออก หนึ่งหนึ่งหก เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด นะครับ ทางแอดอินทรเทวนครให้เลข สาม กับเลข หนึ่ง เป็นเลขดับหลักร้อยบนนะครับ ผลออก หกเก้าศูนย์ เท่ากับดับผ่านนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่จะถึงนี้ ทางแอดอินทรเทวนครให้เลข สาม กับเลข สี่ นะครับ เป็นเลขดับหลักร้อยบน เราก็มาตามดูกันนะครับว่าจะดับผ่านหรือไม่ผ่าน เลขดับของแต่ละสำนักก็มีผิดมีถูกมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดพิจารณาให้รอบคอบก่อนนำไปใช้นะครับ ถ้าได้เลขดับไปชนเลขเด่นเนี่ยให้ยึดเลขเด่นเป็นหลักไว้ก่อนนะครับ ภาพต่อมาจะเป็นเลขดับบนของทางแอดหวยมังกรเมลัยนะครับ ในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม หกเจ็ด นะครับ ทางแอดหวยมังกรเมลัยให้เลขดับบนเป็นเลขสี่นะครับ ผลออก หนึ่งหนึ่งหก เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด นะครับ ทางแอดหวยมังกรเมลัยให้เลขดับบนเป็นเลขสองนะครับ ผลออก หกเก้าศูนย์ เท่ากับดับผ่านนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่จะถึงนี้ ทางแอดหวยมังกรเมลัยให้เลขดับบนเป็นเลขแปดนะครับ เราก็มาตามลุ้นกันนะครับ ว่าจะดับผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ภาพต่อมาจะเป็นเลขดับบนของทาง แอด Herb for Life นะครับ สถิติที่ผ่านมาประมาณ ยี่สิบ งวด มีหลุดไปสองงวดนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกเจ็ด นะครับ แอด Herb for Life ให้เลขดับบนเป็นเลขสี่นะครับ ผลออก ห้าเก้าแปด นะครับ เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม หกเจ็ด นะครับ ให้เลขดับบนเป็นเลขสองนะครับ ผลออก หนึ่งหนึ่งหก เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด นะครับ ให้เลขดับบนเป็นเลขสองนะครับ ผลออก หกเก้าศูนย์ เท่ากับดับผ่านนะครับ สำหรับในงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ ทางแอป Herb for Life ให้เลขดับบนเป็นเลขสี่นะครับ เราก็มาตามลุ้นกันนะครับ ว่าจะดับผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ภาพต่อมาจะเป็นเลขดับบนของทาง แอด อาร์ ยาร์ด นะครับ สถิติที่ผ่านมา สี่ งวดยังไม่หลุดนะครับ ที่ทางแอดมินเก็บสถิติมาได้นะครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน หกเจ็ด นะครับ ให้เลขดับบนเป็นเลขสามนะครับ ผลออก สี่แปดหนึ่ง เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกเจ็ด นะครับ ให้เลขดับบนเป็นเลขสอง ผลออก ห้าเก้าแปด เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม หกเจ็ด ให้เลขดับบนเป็นเลขห้านะครับ ผลออก หนึ่งหนึ่งหก เท่ากับดับผ่านนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด ให้เลขดับบนเป็นเลขสามนะครับ ผลออก หกเก้าศูนย์ เท่ากับดับผ่านนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่จะถึงนี้ ทางแอดอาร์ยาร์ดนะครับ ให้เลขดับบนทุกหลักเป็นเลขศูนย์นะครับ ก็มาตามดูกันนะครับว่าจะดับผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางแอดมินก็ฝากไว้เป็นแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะครับ ทั้งเลขดับและเลขเด่นของแต่ละสำนักนะครับ ก็มาจากการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์นะครับ มีผิดมีถูก มีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณครับ